สวัสดีครับอยู่กับช่องวุฒิเขมราฐนะครับ พาท่านผู้ชมมาชมรถเกี่ยวYANMARนะครับผม รถเกี่ยวของค่ายYANMARนะฮะรหัส AW82V นะครับผม คันนี้ก็เป็นรถของพี่เก่งนะครับ เก่งบ้านโนนเตาถ่านนะครับเดิมๆครับรถคันนี้ มาดูกันสิว่าเดิมๆจะ เร็วแค่ไหนนะครับ ก็แปลงนี้ก็ไปเร็วไม่ค่อยได้นะครับเพราะว่าข้าวค่อนข้างจะล้มนะครับ คนขับต้องใจเย็นนะครับผม ก็ดูคูโบต้ากันมาก็หลายคลิปแล้วนะครับวันนี้ถ่ายYANMARให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ก็พื้นที่ในการเดินก็ค่อนข้างจะ รกนะครับ กลัวที่สุดคืองูนะครับผม ก็ถ้าไกลหน่อยก็ ไม่ว่ากันนะครับ เดินค่อนข้างจะลำบากนะฮะ เดี๋ยวดูแปลงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวแปลงต่อไปนะฮะ แปลงต่อไปก็ข้าวค่อนข้างจะตั้ง สง่าสวยงามนะครับเดี๋ยวอีกแปลงเดี๋ยวผมรีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ว่าสำหรับYANMARเองเขานั้นมีความเร็วแค่ไหนนะครับ สำหรับรถเดิมๆโรงงานคันนี้นะครับ ภาพอาจจะดูย้อนแสงหน่อยนะครับเพราะว่า แดดค่อนข้างแรงนะครับวันนี้ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับพายุที่ ตกเมื่อวันสองวันที่แล้วนะครับก็ เบาบางลงแล้วนะครับ หลายทีมงาน ของรถเกี่ยวก็ออกล่า เงินกันนะครับเพราะว่า เมื่อช่วงวันสองวันที่แล้วฝนตกลินทั้งวันเลยนะครับ ทำมาหากินกันไม่ได้เลยนะครับผม ทนหน่อยนะครับแปลงนี้ก็ถือว่า ข้าวล้มนะครับ เดี๋ยวเร็วไปก็ไปเหยียบข้าวเขานะครับก็ใจเย็นๆไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะครับก็เข้าช่วงฤดูหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับ เดี๋ยวพยายามจะเดินตามนะครับ ภาพอาจจะสั่นหน่อยนะครับต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ ผมว่า ก็มีความคล้ายคลึงกันกับ คูโบต้านะครับสำหรับYANMARเองนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นรูปทรงนะครับ คล้ายๆกันเลยนะครับ ก็ช่วงนี้ต้องขยันหน่อยนะครับไม่ว่าข้าวจะ เยอะหรือไม่เยอะนะครับต้องออกมาเกี่ยวนะครับ เพราะว่า ถ้าเล่นตัวก็ไม่ได้นะครับ ไร่สองไร่ก็ต้องมานะครับช่วงนี้ พอรถเกี่ยวทุกวันนี้ก็เยอะนะครับ ค่อนข้างเยอะทีเดียว เป็นหนึ่งอาชีพที่ได้รับความสนใจนะครับสำหรับอาชีพรถเกี่ยวข้าวนะครับ ก็ต้องแข่งกับเวลาแล้วก็แข่งกับ อาชีพเดียวกันด้วยนะครับ เพราะว่าหมู่บ้านหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะครับสำหรับรถเกี่ยวเองนะครับ อย่างนี้ก็ ทำความเร็วไม่ค่อยได้นะครับ พอข้าวล้มก็ใจเย็นๆนะครับไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวรีบ ใจร้อนมากก็ไม่ได้นะครับไปเหยียบข้าวเขาเสียหายอีกนะฮะ หาชมได้ยากครับรถเกี่ยวYANMARนะฮะ แถวนี้เขานิยมแต่คูโบต้านะครับผม DC 60 DC 70นะครับ ส่วนเยอะนะแถวนี้ ถือว่าอากาศ แจ่มใสนะครับท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับวันนี้ ออกลายคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ข้าวตอนนี้ก็เหลืองอลามกัน หลายที่หลายแปลงแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะให้รถเกี่ยวได้เกี่ยวกัน เพราะว่าอีกหน่อยก็เป็นหน้างานของ รถแมคโครรถดำนะครับ อดใจรออีกสักนิดนะครับสำหรับสายขุดสายจกนะครับ มีให้ท่านได้รับชมกันแน่นอนนะครับสำหรับช่องวุฒิ เขมราฐนะครับผม คันนี้ไม่ได้แต่งอะไรนะครับรถเดิมๆนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะ รุ่นนี้ไม่มีเทอร์โบหรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะ เห็นแต่คูโบต้าจนชินตานะครับชินตาชินหูนะครับ ตอนนี้มาเจอ YANMAR เข้าไปก็เป็นแปลกๆอยู่นะครับ มันจะมีอีกรุ่นนะครับของ YANMAR ที่ว่ามีพวงมาลัยใช่ไหมครับ ผมก็ ยังไม่มีโอกาสได้ไป รีวิวหรือว่าไปถ่ายให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับสำหรับรุ่น YANMAR ที่มี พวงมาลัยนะครับ มีพวงมาลัยเหมือนรถกระบะเลยนะครับ ก็ต้องเก็บให้หมดนะครับสำหรับ ข้างๆต้นไม้หรือว่า ปกติมันต้องมีคนมาเก็บ พื้นที่ที่ว่ายากๆนะครับ ทำไมไม่มีใครมาเก็บเนาะ ก็ถือว่าน้ำหนักตัวรถไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็ไม่ทำให้พื้นที่นาเสียหายนะครับผม ยังมีน้ำยังมี ยังเป็นตมนะครับผม ก็ถือว่า น้ำหนักก็ เบาพอสมควรนะครับสำหรับ รถเกี่ยว YANMAR เองนะฮะ อีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับรถเกี่ยว YANMAR นะครับคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับบางคนก็ชอบคูโบต้านะครับบางคนก็ชอบ YANMAR นะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับผม อาจจะดูย้อนแสงหน่อยนะครับมุมนี้นะฮะต้องขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับ YANMAR เองก็มี ความสวยเหมือนกันนะครับ ดูจากด้านหน้าแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ สวยนะครับผมว่า เกลียวดันก็ถือว่าใช้ดีนะครับของ YANMAR ของเดิมๆเขานะฮะ ดูนะครับ ค่ายทีมงานของพี่เก่งเองนะครับก็ใช้แต่ของ YANMAR นะครับไม่ว่าจะเป็นรถเกี่ยวและรถไถนะครับ ทีมงานนี้ชอบ YANMAR นะครับ สำหรับท่านไหนที่เข้ามาชมใหม่นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิ เขมราฐด้วยเลยกันนะครับ ท่านไหนที่ ติดตามอยู่แล้วผมก็ขอบคุณมากๆนะครับผมที่ยังไม่หนีกันไปไหนนะครับ ทางผมเองก็จะพยายามสรรหารถแปลกๆใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับเพราะว่า มันจะได้ไม่เบื่อกันนะครับดูแต่รถเก่าๆเดิมๆเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อกันซะก่อนนะครับ เกี่ยวแบบนี้อันตรายนะครับกลัวต่อนะครับ เสียวแทนนะครับ เก็บแบบนี้ช้านะครับ นี่นะ ชมกันแบบใกล้ๆเลยนะครับ ติดตั้งพัดลมด้วยนะครับ ใช้โรลเลอร์6ตัวนะครับสำหรับ YANMAR นะครับแคเนีย1ตัวนะครับ รถเดิมๆก็เสียวได้นะครับ คอยเสียเขาอยู่ด้านบนนะครับ สำหรับ YANMAR เองนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามช่องวุฒิ เขมราฐด้วยแล้วกันนะครับ ไว้รอชมกัน EP ต่อไปนะครับผม ลากันไปกับYANMAR AW82V นะครับผม